Feedback ของ fan day ของเราไปเนาะเป็นยังไงบ้างครับของ
ครับ ดี feedback ดีมากแฟนคลับที่มาร่วมเขาก็บอกว่าเหมือนเขา เหมือนไปแบบ fulfill ความรู้สึกเขาเพราะว่าเรายังไม่เคยมี fan meet ที่ประเทศไทยเลย เวลาเรามีเราก็เป็นแบบเป็น feel แคนเอ่อ feel แคนว่ะเป็นคอนเสิร์ตซะมากกว่าอะไรเงี้ยคราวนี้ก็เหมือนเป็น fan meet มีความใกล้ชิดมีความเอ่อ แล้วก็ เหมือนที่ผมได้พูดไปอ่ะอันนี้เป็นแบบพอปิดห้องนั้นไปอ่ะทุกคนคือคนที่เขารักเรามากอะไรเงี้ยก็พอมันได้เกิดขึ้นมาจริงๆเราทำให้วันนั้นร้องไห้หนักมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support กันนี่เขาก็มากันเต็มเลยเหมือนกันวันนี้นะครับขอบคุณครับ อืม
feel feel บรรยากาศมันอิ่มมันอะไร
มันอิ่มมันอิ่มแหละเพราะว่า มันอิ่มด้วยเราเรากับพี่เอิร์ธผ่านอะไรกันมาตั้งแต่แรกตอนที่แบบผมเล่นเรื่องแรกแล้วแล้วมันก็ทำให้เรามีวันนี้มันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากแล้วก็แฟนคลับก็ผ่านด้วยกันมาตั้งแต่แรกนะขอบคุณขอบคุณจริงครับ อืม
แฟนคลับแบบส่งเยอะ
ทุกวอ่าผมอ่ะเมื่อก่อนอ่ะผมจะเป็นคนไม่เข้าไปส่อง ดี เอ็ม เลยนะแบบ ดี เอ็ม ตัวเองเนี่ยคือไม่เคยเข้าไปส่องมา สามสี่ ปีแล้วล่าสุดอะได้มีโอกาสกลับเข้าไปส่องเนี่ยมันคือมีแฟนคลับบางคนที่แบบเขาอ่ะจะส่งมาเลยนะว่าวันแรกที่เขาติดตามเราอ่ะคือเหมือนเขาแบบ day อ่า สามร้อยกว่า day หกร้อยกว่า day with you อะไรประมาณเนี้ยหลังๆพอแบบเราพอเข้าไปดู ดี เอ็ม แล้วเห็นอันเนี้ยวันนั้นแบบมันแอบน้ำตารื้นแล้วก็แบบดีใจที่แบบเขาอยู่กับเรามานานมากหรือว่าจริงๆแล้วทุกคนที่ส่งมาบอกว่าเอ้ย have a happy day นะขอให้วันนี้คุณมีความสุขนะผมว่าแค่นี้มันก็ทำให้เรามีพลังที่จะเดินต่อทำงานในแต่ละวันแล้วไม่ต่อให้วันนั้นผมจะแบบเออไปฝึกงานมาตั้งแต่หกโมงเช้ากลับมาแล้วมาทำงานต่อมันก็ทำให้ผมรู้สึกดีแล้วก็มีแรงที่จะแบบทำงานต่อครับก็ขอบคุณจริง
แล้วอย่างเราก็เป็นคน
อืม เป็นได้ไหมนะเราถามเขาก่อนแต่ว่าผมพยายามทำเต็มที่ผมพยายามแบบตั้งใจทำงานแล้วก็ ตั้งใจ entertain ทุกคนเต็มที่ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับสิ่งที่ผมทำแล้วก็สิ่งที่ผมตั้งใจทำอืม
แต่เรียกได้ว่าวันนั้นโชว์ของคุณก็คือฮาอยู่เหมือนกันนะ
โชว์ไหนฮะ
โชว์แบบว่าเลื้อยๆอยู่
เลื้อยเลื้อยโอเคก็ก็ดีใจทำอะไรแปลกใหม่ไม่ค่อยได้เลื้อยบ้าง <laughs> อะไรเลื้อยซะหน่อยเออ
ไม่ค่อยเลย
เลือกเองกันหรือเปล่า
เออ
<laughs> ใช่ ก็เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำ
อืม
ผมไม่ค่อยได้โชว์เซ็กซี่ไม่เหมือนคุณเอิร์ธไงเราอยากจะโชว์เซ็กซี่บ้าง
เราอยากจะเซ็กซี่ป่ะ
ได้ทำเต็มที่แล้วเออครับผม ให้คะแนน stage นั้น ถ้าเราให้สิบเราก็จะพูดเขินอยู่นะแต่ว่าแต่เราอะเราให้ให้ตัวเองแบบเต็มที่แล้ววันนั้นเราแบบทำเต็มที่จริงๆก็ให้ตัวเองสิบแหละอืม
แต่เราโชว์เซ็กซี่อย่างนี้ทำไมแบบวันนั้นเออเขายังใส่แบบมีลูกมงลูกไม้คุณไม่อยากแบบลองสักครั้งหรอ
อืม
เออ
โชว์ซิกพงซิกแพคปะ
เอ้า อาอาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้จริงว่าอาจจะเร็วๆนี้ก็ได้ผมอาจจะ
อ๋อ
ตอนนี้ซุ่มซ้อมอยู่
ซุ่ม
ซุ่มซุ่มฟิตอยู่
ฟิตหุ่นอะไรอยู่ไหม ช่วงนี้หรือว่าเรายัง
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็ก็ซุ่มซ้อมช่วงนี้ก็พยายามแบบว่าออกกำลังกายลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบกลับไปใส่เสื้อผ้าไซส์เก่าๆของเราหรืออยากจะแบบเออเราโตแล้วนะอะไรอย่างงี้
เห็นเมื่อวานก็คุณแบบพูดว่าเออคุณมี passion อยากจะกลับไปใส่เสื้อผ้าเก่า
เออแล้วก็อยากจะแบบลอง เอออะไรอะ
อ่ะอ่า อ่ะเดี๋ยวพูดให้มันมั่นใจเลยก่อนเนาะ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ครับ
เอออ่ามิกอย่างอย่างก่อนหน้ามันมีอ่าพระจันทร์มันไก่จะได้รับรางวัลจากแบบ
ครับ
วายเวทีซีรีส์วายแห่งปีนี้เราอ่ะแบบเป็นไงบ้างครับ
ผมถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนจะได้มาประมาณสองรางวัลที่เป็นรางวัลแล้วมีระดับเอเชียอะไรก็อีกอันหนึ่งครับก็
อ่าใช่ครับ
มันดีใจนะแล้วก็ ผมว่าทุกคนที่ร่วมทำงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหลังพี่ออฟพ่วงกับหรือว่าตัวนักแสดงทุกคนคือเราตั้งใจทำมันเต็มที่จริงๆแล้วบอกเลยว่ามันเป็นซีรีส์ที่ผมแบบ ผมให้มันแบบมาพอๆกับ ทุกเรื่องที่ผมเล่นนะหมายความว่า คือครั้งเนี้ยเป็นเหมือนเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้การทำงานมาแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างเงี้ยผมแบบ ใส่กับมันลงไปแบบเต็มที่แล้วผลตอบแทนมันก็อย่างที่ทุกคนให้อย่างได้รับรางวัลอย่างเงี้ยมันทำให้ผมดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกการตอบรับครับอืม
อย่างอย่างพี่ออฟก็แบบว่าส่งช่วงชื่นชมทั้งตัวเวิร์ดมิกแล้วก็ตัวแบบน้องด้วย
อืม หลังๆเขารับรางวัลเขาก็ส่งข้อความมาเลยว่าแบบ
เออใช่ไหมเออ
เออดีใจแล้วก็แบบ
ยังไงเอ่ย
ขอบคุณอะไรประมาณเนี้ยผมผมก็ขอบคุณเขามากครับอืม
แล้ววันนี้มิกให้เรื่องนี้เป็นแบบ
เป็นแบบเออ masterpiece ของเราเลย
ผม ให้เป็น masterpiece เพราะว่าผมได้ทำงานและเรียนรู้งานมามากที่สุดแล้วแล้วมันก็เป็นผลงานครั้งล่าสุดของผมเนี้ยน่าจะเป็นแบบ เป็นแบบจะพูดยังไงมันก็เขินๆอยู่นะแต่ว่าผมให้มันน่าจะเป็นผมมี potential ในการแสดงสูงสุดแล้วผมได้ทำงานเนี้ยแล้วมันคือก็ถือว่าเป็น masterpiece แหละครับก็ขอบคุณครับอืม
อย่างอย่างเรื่องนี้มันทำให้แบบการเรื่องการแสดงหรือแบบก้าวไปอะไรเออพัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้น
อืม
จากเรื่องนี้หลายคนมองแบบ
เป็นเรื่องที่ทำให้ผม deep กับทุกเหตุการณ์แล้วแบบผมปู background ทุกครั้งที่มีการเวิร์กช็อปเงี้ยมันลงไปลึกมากหรือบางทีมันไม่ได้มีอะไรเลยนั่งรอระหว่างนั่งรอเซตเนี่ยเพลงเข้ามาผมก็แบบปล่อยละผมร้องไห้ไม่หยุดเป็นชั่วโมงอ่ะเพราะว่าการที่เราดึงดึงดาวไปกับตัวละครนี้ก็ผมว่ามันก็เป็นอีกความสำเร็จหนึ่งในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่แบบพยายามทำมันมาตลอดผมอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งมากเงี้ยผมเรียนสายวิทย์มาความเป็นตรรกะในตัวผมเยอะมากเนี่ยศิลปะมันเป็นอะไรที่ยากแล้วเราต้องปล่อยใจไปกับมันจริงๆครั้งนี้เหมือนเป็นครั้งแรกที่ผมสามารถปล่อยใจกับมันได้เกินแปดสิบอะไรเงี้ยอืม
แต่แต่มันพอพอมันได้รางวัลเรา
เออภูมิใจภูมิใจจริงครับก็อย่างที่บอกขอบคุณทุกอย่างเลยขอบคุณทุกคนขอบคุณ
ใจ
จี เอ็ม ที วี ขอบคุณพี่ถาด้วยครับอืม
เรียกได้ว่าเราก้าวข้ามจากขีดจำกัดของเราไปเลยตอนนี้
เว้ยผมว่ามันก็กิจการมันก็น่าจะมีเรื่อยๆอะพวกเราก็ยังแบบต้องพัฒนาต่อไปอีกเยอะอะไรเงี้ยเราก็เพิ่งทำงานในตรงนี้ได้ไม่นานมากเองครับอืม
แล้วคุณเห็นไหมว่าแบบในโซเชียลเนี่ยแฟนๆก็แบบว่าปีสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็มีเอิร์ทมิกซ์มาตลอด สองพันยี่สิบสี่ เรามาเห็น เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
กว่าไปถึงยี่สิบสี่สองพันยี่สิบสี่แล้ว
ก็ก็ อ่า ก็
อ่ะ
เราดูละกันเราดูละกัน
เออ
ไม่ spoil สักนิด
ครับ
เออเออ spoil มีอะไรอะไร
ไม่ไม่ ไม่ชอบ spoil ไง แต่ว่าถ้า
เออ
เออเธอก็รอดูละกันเธอเตง
ไม่พูดทางมือก็ได้นะเลย
ฮะทางมือว่าส่งใจให้นะครับ
เออแต่เขาบอกว่าสองพันยี่สิบสามยี่สิบข้ามยี่สิบสี่คือของคุณจะมีแบบไม่ได้แบบโห
<laughs> ฮะ
กันยาวกลางกว่านี้นะ เท่าที่ฟังมา
อ๋อที่ที่พี่แบ็คออพูดเหรอ
เออ โอ้ เขาเริ่มมีแบบเออจะอุบไว้หรือว่ายังไงตัวคุณ
ก็ก็ ก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เออ
อ๋อมีหรือไม่มี
ก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เออ
ให้คิดเอาเอง
เอออืม
อ่า
เฮ้ยเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ยังไม่บอกอะไรอ่ะ เออเดี๋ยวหลุด
อ่ะเร็วๆนี้จะไปเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่น
อ่ะ จะไปญี่ปุ่นนะ
ครับครับเดี๋ยวจะไป
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
เทส
เอ่อก็มีอ่าซุ่มซ้อมเพลงไปแล้วมีการเราคิดโชว์ไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะโชว์อะไรบ้างครับก็ฝากแฟนๆนะครับผมเจอกันที่ญี่ปุ่นเร็วๆนี้ครับอืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาโชว์เซ็กซี่ที่ญี่ปุ่นเลย
เฮ้ยแก
เอ้ย
เฮ้ยแก เราอาจจะโชว์เซ็กซี่ก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเราทั้งเราทั้งพี่เอิร์ธอะเป็นคนที่ชอบเพลงแนวเพลงคล้ายๆกัน
อืม
ผมว่าครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาจจะได้ เห็นอะไรอีกครั้งหนึ่งอืม
อย่างอย่างเรื่องภาษา เราภาษาญี่ปุ่นไหม
ฮะมี
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น
เออลองภาษาญี่ปุ่นภาษา
อ๋อ มี
เออ
พยายามจำอยู่เนี่ย
เออที่จริงเราได้เป็นแบบทักทายหรือเป็นประโยคยาวๆอะไรได้ไหมเราเราก็เออเนาะ
<laughs> ครับ ให้ ให้ให้
ให้ให้เอามาเอามา
ให้
เออก็มาเออประโยคแบบ
เออ
ไปเราขอให้
เออบอกครับหรืออะไรอย่างเงี้ย
ข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเขาอาจจะอยากพี่มิก
อืม
เออคือคือคือยังไม่ได้เป็นอะไรที่ยาวๆ
เออใช่ก็
อืม จะมีไปเรียนหรืออะไรก็เดี๋ยวเราก็ต้องมีไปเรื่อยๆ
มีแบบผม ก็มีเป็นคำๆอย่างเงี้ยแบบว่าถ้าพูดเป็นประโยคก็ยังแบบไม่ค่อยได้เดี๋ยวช่วงนี้ก็ยุ่งๆด้วยแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวจะตั้งใจไปนั่งศึกษาประโยคทั้งประโยคเลยฮะ
เราจะเน้นอะไรสั่งอาหารเหรอวะ
เออมา <laughs> ไหน
อ่า สรุปเขียนอยู่ที่มือ
เหลืออะไร เออเหลือ
<laughs> ก็ อืมครับผมเตรียมเตรียมโชว์เลยนะครับ
เออ ทำไมนะ
ครับ อ๋อฝึกงานตั้งแต่หกโมงครับเมื่อเช้าก็ไปฝึกมาฮะเอออืม
มันเหนื่อย
เหนื่อยไหมก็ก็ต้องพูดตรงๆว่าเหนื่อยแต่เราก็อยากที่จะเรายัง เราอยากจะทำงานอะไรเงี้ยเพราะผมรู้ว่าถ้าเกิดบางทีแบบเราไปฝึกงานหรือเราไปเรียนแบบจริงจังเงี้ยบางทีเอ่อเวลามีงานเข้ามาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่สามารถรับได้ถ้าเกิดอันไหนรับได้ผมก็จะรับแล้วต่อให้เหนื่อยแค่ไหนผมก็จะวิ่งมาต่อให้ได้อะไรเงี้ยเออถ้ามีโอกาสเข้ามาครับก็ เออฝากฝากลูกค้าโทรมาได้นะครับ
เธอจัดการ
ติดต่อมาได้ฮะครับ
เอาจัดการระเบียบชีวิตเธอยังไง
อ๋อ ก็จริงๆแล้วมันก็จะมีเวลาเป็น schedule แหละว่าฝึกกี่โมงถึงกี่โมงแล้วเราสามารถรับงานได้ถึงกี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ยหรือบางทีมันเป็นเวรเงี้ยเราก็มีอาจจะแบบถ้าสมมติว่าติดจริงๆเราก็อาจจะแบบขอสวิตช์เวรอาจจะไปอยู่เวรดึกหน่อยหรืออาจจะแบบขอไปฝึกวันอื่นอะไรประมาณนี้ครับก็พยายาม manage มันให้ดีแล้วก็แล้วก็ยังไงเราก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็คือคนที่ต้องเรียนหนังสือแล้วผมก็พยายามกักเก็บความรู้ให้มันได้มากที่สุดแล้วก็พยายามที่จะควบคู่ไปกับการทำงานอะไรเงี้ยอืม
มันไม่ได้เหนื่อยเกินไปใช่ไหมสำหรับมิเตอร์
มันไม่ได้เหนื่อยเกินไปเพราะผมว่าคนเราทำได้เนาะผมก็ทำมาตลอดอะไรเงี้ย
ทำงานเยอะ
แฟนหลายคนเห็นเธอแบบลงไอจีแบบ
อืม
เออโพสต์แบบ
บ่นเหนื่อยบ่นอะไรเขา
อ๋
เหนื่อย
ก็เป็นห่วง
อจริงๆไม่ต้องห่วงอะสบายมากครับผม
ก็คือยังรับไหวใช่ไหมยังยังไหวอยู่
สบายมาก
ไม่ไหว
ยังรับไหว
เอ้ยจริงๆก็โทรมาอีกได้นะเรื่อยๆเด้อจริงๆเราก็ทำงานได้ตลอดเวลานะเธอ
อันนี้เราทำงานหนักเพื่อเราจะโชว์ศักยภาพให้สปอนเซอร์คลินิกเราเห็นหรือเปล่า
โอ้โห
สปอนเซอร์ที่เราไปขอเขาไว้
ได้เหรอ
ให้เขาเห็นถึงศักยภาพเราหรือเปล่า
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล คุณมิกรับไหม
หรือเปล่าเพราะว่าก็เขาเกริ่นไปให้แบบ ว่าถ้าอยากคลินิกเดี๋ยวสนับสนุนเลย
เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของอนาคตละกันแต่ว่าจะพยายามตั้งใจเรียนให้แบบเก็บความรู้ในช่วงปีสุดท้ายให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยอืม
อ่า อืม อืม
แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของการหลังจากเรียนแล้วผมว่าอีกหน้าที่หนึ่งที่มันจะทำให้เราพัฒนาฝีมือคือเราต้องไป practicing จริงๆอะไรเงี้ยต้องไปคอยรักษาจริงๆอะไรเงี้ยอืม
มันมันเหลืออีกเยอะไหมมิก
บอกตัวเองว่ายังไงเหรอ ออกอากาศได้ปะเนี่ย <laughs> ไม่แต่ก็ไม่ไม่
เอาแบบที่ออกได้
ไม่จริงๆก็ไม่บอกตัวเองว่ายังไงหรอกเพราะสุดท้ายแล้วผมว่ามันคือผมว่าผมตีว่ามันคือหน้าที่นะมันคือสิ่งที่เราต้องทำ เราเป็นนักศึกษาหน้าที่ของเราคือรับผิดชอบการเรียนแล้วเรามี career ของเราก็คืองานเราก็ต้องทำหน้าที่งานของเราให้ดีอะไรเงี้ยก็ต้องควบคู่ไปให้ดีที่สุดครับอืม
ระยะเวลามันเหลืออีกนานไหมเธอ
เรียนเหลือไหมเรียน
สิบสองเมษาครับ
อ๋อ
นี่ไม่ได้นับถอยหลังนะจำเวลาได้เฉยๆ
เออ ก็ไม่
ใช่ใช่
ถือว่าเร็วตาม
ก็ ใช่ก็เป็นจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะเหลือแค่ฝึกงานเลยแหละเออไอ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น senior project หรืออะไรอะไรต่างๆที่มันจริงๆต้องทำอะไรเงี้ยคือผมมาทำมาแล้วเหลือแค่ฝึกงานแหละที่แบบเออมันเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะต้องทำงานแล้วปีที่แล้วผมก็เต็มที่ให้กับงานไปแล้วผมว่าปีนี้มันก็คือสิ่งที่เราต้องกลับไปทำให้มันจบอืม
แต่เธอก็เก่งมากเลยนะแบบงาน
งานก็แบบเออ
บันเทิงก็ แม่เอองานเรียนเธอก็เออ control ได้อยู่
เลิศ
ผมก็ว่าบอกตัวเองทุกวันเลยครับว่า เยี่ยมแล้ว
เออ แล้ว
พยายามทุกวันเลยฮะอืม
โอเคนะโอเค
ครับ
ขอบคุณมิกครับ
ขอบคุณทุกคนครับ